ซึ่งอดีตของสีกากีอินฟลูเอนเซอร์ในสายอินฟลูเอนเซอร์ในเมืองไทยอีกคนหนึ่ง ซึ่งในยามนี้ก็คงหนีไม่พ้นจากพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร อดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ซึ่งในตอนนี้ก็ได้ไปทำหน้าที่ของคณะกรรมการพิจารณาเรื่องการร้องเรียนตำรวจ ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการอิสระที่ได้มีการตั้งขึ้นมาใหม่ตามพรบของตำรวจแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลไกในการปฏิรูปตำรวจ เพราะเป็นคณะกรรมการที่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อให้เป็นช่องทางให้กับประชาชนสำหรับการร้องเรียนการทำงานของตำรวจเพื่อมายังกรตร.ซึ่งก็จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบและถ่วงดุลการทำงานของตำรวจในทุกระดับ ซึ่งทางด้านของพลตำรวจโทเรวัชนั้นก็ได้ยอมรับว่ามติของกรตร.เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม มีความเห็นว่าคำร้องของทนายตั้มนั้นมีมูล และให้เวลาบิ๊กต่อกับพวกเข้ามาชี้แจงถึงข้อกล่าวหาดังกล่าวนั้น ซึ่งเพื่อการนำเอาคำชี้แจงมาประกอบการพิจารณาอีกครั้งในการกำหนดโทษทางด้านของวินัย ว่าจะมีความผิดร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรง ซึ่งก็จะมีโทษในการไล่ออกหรือปลดออกในตอนนั้น ทางด้านของกรตร.ต้องวินิจฉัยในคำชี้แจงดังกล่าวนั้นของผู้ถูกกล่าวหา ก่อนที่จะมีการเสนอให้กับนายกรัฐมนตรี ในฐานะของผู้บังคับบัญชาของพิทักษ์ที่หนึ่ง ตัดสินเคสนี้ว่าต้องมีผลอย่างไร ซึ่งสำหรับคดีนี้แปลกๆแบบน่าคิดก็คือ เรื่องใหญ่แบบใหญ่แบบนี้ไม่พบว่ามีเอกสารหรือข่าวการแถลงการณ์ของกรตร.ปรากฏออกมาอย่างเป็นทางการ มีเพียงแค่การรายงานข่าวที่เกิดขึ้น และพลตำรวจโทเรวัชนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ยอมรับเคสนี้เพียงแค่ลำพังเท่านั้น